สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะ SDW Hero นะครับ ฉงฉี Strike Freedom Gundam ครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ได้ทำการไลฟ์สดตอนดิบไปให้ดูกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในวันก่อนๆหน้านั้นนะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาเป็นรีวิวสรุปนะครับของตัวฉงฉีกันนะครับผมสำหรับตัวของฉงฉี Strike Freedom Gundam เนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวที่สำหรับผมนะ สวยที่สุดนะครับ ตั้งแต่ต่อมาในซีรีส์ของ SDW Hero เลย ผมว่าตัวนี้สวยกว่าร่างของหงอคงร่างปราบมารซะอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ้างอิงมาจากทาง Strike Freedom แน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะต้องเป็นตัวของ Dragoon นะฮะ สำหรับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่หน้าผากนะครับ ก็จะเป็น 2 ชิ้นนะที่อยู่ด้านบนนะครับ ชิ้นสีทองตรงนี้นะฮะ ชิ้นดวงตาตรงนี้เลือกเป็นดวงตาสีแดงนะครับ แล้วก็ สติกเกอร์ตรงไหล่นะครับ สติกเกอร์ตรงกระโปรงหน้านะครับผม แล้วก็สติกเกอร์สีแดงนะครับ ตรงเท้านะครับ สำหรับในส่วนของ part ชิ้นใสนะครับ ก็จะเป็นเท้ากระโปรงข้างแล้วก็ชิ้นไหล่นะครับ จะเป็นชิ้นใสด้านในนะครับผม นี่ แล้วก็หัวนะครับ part ชิ้นใสสีม่วง ซึ่งบอกเลยว่าหัวเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วจริงๆอ่ะด้านหลังตรงนี้ก็เป็น part ใสสีม่วงอยู่นะครับ แล้วก็ขยับได้ถ้าไม่ติดตรง backpack ด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่ง backpack ด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปมันคือดรากูนนะครับ หรือว่าฟินฟันเนลนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> จริงๆมันมีชื่อเรียกของตัวฟันเนลเนี่ยจะเรียกว่า โคบาคุเซนจินนะฮะ ก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับฐานตั้งได้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะแบบยิง funnel ออกไปนั่นเองนะครับ โอเค ตัวเนี้ย สีทองมีมาให้2เฉดนะครับ ก็คือเฉดจากด้านหน้านะครับ นี่เป็นชิ้นไหน แล้วก็เฉดที่เป็นแบบทองนะฮะ ก็คือตรงของ funnel นั่นเองนะครับ โดยที่จริงๆแล้วการลงสีทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้จะเป็นสีทองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเขาแยกสีทองมาเป็น4ชิ้นตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ตัวห่วงต่างๆเนี่ย ก็ทำรายละเอียดมาให้ได้ดีมากเลยนะ ถ้าไปทำสีเพิ่มเติมนะครับ นี่ พวกห้อยๆตรงนี้ เอาไปทำสีเพิ่มเติมเนี่ย รับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ในเรื่องของจุดขยับก็ต้องย้ำเลยว่าลายของ SDW Hero เนี่ย โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยก็ เรียกว่าเหมาะกับการตั้งโชว์ดีกว่านะครับ ขยับค่อนข้างจะน้อยนะครับ เนื่องจากแบบ ในแต่ละส่วนนะฮะจะติดดีไซน์ทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่ตัวหัวเองนะครับ ก็ขยับนิดเดียวก็ติดแพ็คด้านหลังแล้วนะครับ หรือแม้แต่การหมุนไปมานะครับ ตัวคางนะครับ ก็ติดอกติดไหล่นะครับ ตัวเขาอะไรพวกนี้ก็ให้รายละเอียดมาแบบเยอะมากนะครับ ชิ้นไหล่นะครับ ก็ยังขยับได้ปกติ แต่ว่า มันไม่สามารถไปได้ทั้งหมดนะครับ ตัวมือนะมีมาแค่คู่เดียวนะครับ ตามสไตล์ SDW Hero นะฮะ ในส่วนของกระโปรงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวงุ้มขึ้นนะครับ แบบนี้นะฮะ ลากยาวมาจนเกือบถึงเท้าเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของกระโปรงด้านหน้าเนี่ย ก็มีรายละเอียดในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ที่อยู่ตรงนี้มาอ้อมีพาชิ้นใสด้วยตรงนี้นะครับ แต่ว่ามองในกล้องมัน ไม่ค่อยน่าสังเกตเท่าไหร่ กระโปรงข้างหลังก็ขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็มองไม่เห็นเพราะว่า ถูกแพ็คด้านหลังเนี่ย ปิดบังไปทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอดในส่วนของ funnel นะครับ หรือว่า Dragoon ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ติดกับฐานตั้ง เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ นี่ก็คือการเอานำ Dragoon นะฮะหรือตัว funnel เนี่ย เอามาติดกับฐาน Action Base นะฮะก็สามารถเอามาใช้ได้ทั้ง 4 อันเลยนะครับ ที่เป็นสีทองเนี่ย ก็เอามาทำเป็น Pose Action แบบนี้ได้เลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวฉงฉีมากขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อบวกกับตัวของ Pass Effect นะครับผม และนี่ก็คือรีวิวแบบคร่าวๆนะครับของ SDW Hero นะฮะ ฉงฉี Strike Freedom Gundam นะครับ Last Boss นะฮะจากในภาคนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะชอบไม่ชอบอย่างไรลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้บอกให้ทราบกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม